รวยเพราะสามตัวบนดันมาจนเพราะสองตัวล่าง มีแฟนก็เหมือนแทงหวยดวงดีก็รวยดวงซวยโดนแทงฟรี เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งหวิดไปนิดแค่ห้าตัว อร่อยไม่อร่อยหวยกินทุกงวดอะคิดดู วันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกก็ไม่แปลกที่จะถูกหวยกินเหมือนเดิม มันเป็นสัจธรรมที่ทุกคนต้องรวมตัวกัน ในวันที่หนึ่งและสิบหก การลงทุนมีความเสี่ยงแต่การร่วมเตียงจะมีความสุข คนซื้อหวยไม่ใช่คนติดการพนันแต่เป็นคนมีความฝันว่าสักวันฉันต้องรวย ชายแดนไปทางไหนอยู่ไม่ได้เจ้าหนี้ตาม ดื่มวีต้าแล้วไปนอนสิตื่นมาอีกทีค่อยไปซื้อหวยลาว หวยจ๋าพี่ขอลาก่อน กี่ครั้งไม่เคยเข็ดมีเลขเด็ดพร้อมเต็มที่ สิบสี่ กุมภาวันวาเลนไทน์แต่ สิบหก กุมภาคือวันที่เราจะเป็นเศรษฐี เจ็บแล้วจำคือคนสามตัวบนคือสิ่งที่ต้องการ อยากรวยต้องตั้งเป้าหมายฝันให้ไกลไปให้ถึงรางวัลที่หนึ่ง ตอนเรียนเกลียดวิชาคณิตตอนใช้ชีวิตชอบคิดคำนวณหวย อย่าเสียงดังเดี๋ยวเลขดังมันจะเคลื่อน เขาก็เขียนติดอยู่ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่แบ่งประชาชนบ้างเลย ความพยายามอยู่ที่ไหนต้องมีวันถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่ที่นั่น เลขก็เยอะงบก็ไม่เกินร้อย วันนี้คุณซื้อหวยแล้วหรือยัง